บีบพอไหมเทอีกไหมล่ะ
เออกับตาก้อนจังเทกินอยู่
กลับมาใช้ขวดเดิมแล้วเหรอ นี่
มันก็เป็นขวดนี่จะเท
ไม่แต่ก่อนเป็นกระปุกช่วงหนึ่ง
มันเหมือนซื้อ ถ้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายก่อน อืม มันมืดจัง หม้อแกงอยู่ไหนวะพี่
ในจานนี่นะจานนี่แต่ กิน น้ำพริกกะปิหวาน
เอามาให้บีมกินให้หมดเหม็น
พูดดีไปโรงเรียน เรียนเราไม่ได้
จานไปตรง นอนจานอยู่นอนนะจานไม่มีนั่น อันนี้กินได้ครับแกงเห็ด
อืม นี่กางเกงเอามาทิ้งใช่ไหมนี่
เอามาไปจะใส่เศษของเนี่ย
เอากิน
เอานั่งนั่ง
ขวดน้ำใครบ้างเนี่ยของคิมไหมหรือของแม่
เมื่อกี้เขาเปิดใส่อะไรอะ ใส่
เอามากิน
โคกเลยอะ
ทำไมไม่เอาน้ำจากถังนั้นก็มี
อืม
แต่มันเหลือก็มัน
เนี่ยเอาน้ำนี่อยู่ใกล้
น้ำถังนั้นก็มี
ก็เปิดไปแล้ว
ๆเอาตักข้าวไหม นี่ช้อน ถ้าพี่ตักข้าวอยู่ไหนไม่รู้ อืม พ่อได้อะไรตักข้าวเอาดิเอาดิ
จานเนี่ยจานนะจานเนี่ยจานว่า
มาดำมั้ง ที่จริง ดำมันที่ดินพื้นจะขี่ตุ่มแท้
กินด้วยนี่ปีกับ
ก่อนตลาด ใจขีดตุ่ม
กินแกงเนี่ย
ออกไหม ไม่ไม่มันเป็นที่สูง ยาย มีแต่ไก่ เงินยายนั่น เออบีมจับให้แม่นิดนึงนะ บีม เดี๋ยวแม่ไปเอาเงินไปไว้ให้ยายก่อน เปิด
นี่จานนี้
ปิดประตูหมดทุกอย่างยัง ของใครของแม่เหรอของดิมเหรอ เยอะไป เอาไหมมีใครเอาไหม
กล่องอะไร
แกง ปลาทู
คืนแม่นะเก็บของขึ้นบ้านหลายอย่าง เอาไปไว้ที่ ฝนจะตกแรง ฝนตกแรงพวกนี้ไม่รู้เรื่องแล้วฝนตก นอนในบ้านนี้ไม่รู้เรื่องว่าฝนตก
แกงมากิน
อืม ตำพริกกะปิมัน อร่อยไหม ลองสูตรนี้ เอาไข่เค็มใส่ด้วยอร่อยไหม อืม
มันบ่แม่นบ่มียุง
อืม
ฝนเครื่องปานใดยังไม่มาที่ยุง
นี่ตัวใหญ่ความ
เจ้ากินเจ้าบ้าน
เมื่อกี้ได้ปลาทูไปใหญ่นะ เอาเอาอะไรมา
ไข่เจียวแล้วกัน แล้วก็เนื้อ
ตกลงคุยกันกับเพื่อนอย่างแล้ววันที่สิบเก้า
ยัง
เก้าวันอะไร ตรงกับวันอะไร
หนึ่งคัน อยู่เจอรถได้มามีเพื่อนขับรถเป็นด้วยไหมล่ะ
ยังไม่ให้เอามาหรอก มันยังไม่มีใบขับขี่ เอารถโดยสารมาเหรอ